การดีมากค่ะ <laughs> ลูกน้องก็ดีค่ะ เพราะว่าบริการกันเองเหมือนเหมือนญาติพี่น้องกัน ให้คำปรึกษาดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสานิโรดำค่ะ มาใช้บริการที่นี่เป็นประจำค่ะ
คุณแม่นี่เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นช่างครับ
เป็นเกษตรกรค่ะ
เป็นเจ้าของรถเกี่ยวเลย
จะเป็นเจ้าของรถเกี่ยว
มาซื้อสินค้าอยู่ร้านเนี้ยนานหรือยัง
สิบห้าปีแล้วค่ะ
เคยซื้อสินค้า FARMTECH ไหมครับ
ซื้อค่ะ ซื้อประจำ
ตัวล่าสุดซื้อตัวไหนเอ่ย
ซื้อตะแกรง
เป็นตะแกรง
จ้ะ
รู้สึกยังไงบ้างในการใช้สินค้าของ FARMTECH
ที่ร้านเขาบริการเร็วค่ะ
ครับผม สินค้า FARMTECH เป็นยังไงบ้าง
ใช้ดีค่ะ คุณภาพดีทนค่ะ ราคาใช้ได้ <laughs> เป็นกันเองค่ะ
ในส่วนของอะไหล่ที่ซื้อไปเนี่ยเคยซื้อแทรคยางไหมครับ
ตอนนี้ใช้อยู่ค่ะ
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ได้สองสามปีเข้าปีที่สามนี่ค่ะ
เริ่มขาดยัง
ยังเลยค่ะ
โอ้ยยังทนอยู่เลยปกติเกี่ยวประมาณกี่ไร่
จ้ะ แล้วแต่ทำได้อะ
อ๋อ แล้วตะแกรงตัวนี้เป็นไงใช้งาน
ใช้งานดีอยู่ค่ะ
คือทนมากๆครับเหล็กหนาเนาะ
ค่ะ จ้ะ
<laughs>
ก็ซื้อที่นี่แหละค่ะไป
ในการบริการของสาขานี้เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ รวดเร็วทันใจ
เฮียบริการเป็นยังไงครับ
บริการดีมากค่ะ <laughs> ลูกน้องก็ดีค่ะ เพราะว่าบริการกันเองเหมือนเหมือนญาติพี่น้องกัน ให้คำปรึกษาดีค่ะ
ฝากอะไรกับคนที่จะซื้อสินค้า FARMTECH หน่อยครับ
มาใช้บริการเยอะๆนะคะ สาขานี้บริการดีมากเลยค่ะ คุณภาพเยี่ยมค่ะ ราคาคุ้มค่า ใช้ทนใช้นานค่ะ ฝากถึงพี่น้องสาขาขุขันธ์และพื้นที่ใกล้เคียงมาบริการเยอะๆนะคะใจดีค่ะ
ครบ <laughs> อะไรครบเลย
ลูกน้องก็ใจดีบริการดีมากค่ะเพราะว่าหนูใช้แต่บริการที่นี่ค่ะ
ครบ
มาเร็วได้กลับบ้าน <laughs> แบบของครบมีอะไรก็ครบหมด